ฟิล์ม
ครับ
อวอร์ดที่จะได้
ได้เข้าชิงค่ะ
ครับ
ได้ชิง
ครับก็
ตอนเราเห็นรายชื่อเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตอนแรกที่รู้ก็คือจากผู้กำกับ
ค่ะ
นะครับพี่นุชชี่ก็จริงๆเขาโทรมาครับแต่ผมไม่ได้รับเขาก็ไลน์บอกว่าเนี่ยฉันมีข่าวดีจะบอกเธอ
อืม
ผมก็เลยโทรกลับไปบอกว่าเนี่ย ภาพยนตร์ของเราได้เข้าชิง2สาขานะที่Asian Film Award ครั้งที่ 12 ที่จะจัดขึ้นที่มาเก๊านะครับ เขาบอกว่าเด็กก็มีเวียร์ได้เข้าชิงเขาก็แบบดีใจมากเธอฉันดีใจมากๆจริงๆดีใจกับเธอด้วยนะอะไรเงี้ยเฮ้ยฉันก็ดีใจกับเธอคือเราก็ คือจริงๆผมไม่ได้คาดหวัง ว่าจะได้เพราะว่าจริงๆแล้ว มันเป็นภาพยนตร์เรื่องไม่กี่เรื่องที่ผมเล่นใช่ไหมครับแล้วก็ แต่จริงๆผมมีความตั้งใจแล้วเราก็ใช้ความพยายามใช้ เวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ เพื่อที่จะ ให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุด ตามที่เราตั้งใจเอาไว้ ก็อาจจะด้วยเรื่องของ เราฝึกฝนเยอะครับ
อืม
พอเราฝึกฝนเยอะเราตั้งใจผลที่ออกมามันก็ ต้องดีแหละวะถูกไหมฮะก็คือเราก็เต็มที่ของเราอะแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่ของเขาคือทุกคนก็ คือเราคิดที่จะทำอะไรขึ้นมาสักอย่างนึงแล้วเนี่ย เราคงอยากทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละเรารู้ว่ายังไง มันต้องดีในทุกๆส่วนแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆก็คือ ทุกส่วนประกอบกัน มันก็เลยดีไม่ใช่ว่าผมดีแล้วจะทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ดีคือทุกอย่างตั้งแต่บทตั้งแต่ผู้กำกับทีมงานโปรดิว จีวินเลตทุกคนให้ความสำคัญกับหนัง นอกกระแสเรื่องนี้อย่างเต็มที่เพราะเราทำด้วยใจแล้วพอสรุปเราไปเปิดตัวที่ปูซานเราได้รับรางวัล ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมาเราได้รับรางวัลจากอีกหลายๆประเทศที่เราไปร่วมในเทศกาล ก็เป็นตัวการันตีแล้วว่าเฮ้ยสิ่งที่เราตั้งใจทำมันก็เกิดผลเว้ยแล้วก็พอมาล่าสุดนี้มันยิ่งโอ้โหยิ่งดีใจเพราะนุชชี่บอกว่า ฉันยังไม่ดีใจเท่าฉันได้มาหลายๆรางวัลเพราะว่าฉันอยากให้เธอได้ ฉันรู้สึกว่ามันเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่นะเวียอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเอาจริงก็คือเราเคยมี ดาราไทยหลายท่านได้เข้าชิงในสาขาสมทบแต่ที่มันคือครั้งแรกนะเว้ยเวียที่แบบเธอได้เข้าชิงนำชายนะเว้ยบอกว่าเออดีก็ดีไงก็ดีใจไง
แล้วคนเข้าชิงด้วยเนี่ย
จะประกาศผลกันเมื่อไหร่เนี่ยเวีย
กูเทเลอร์
ครับ
คิมทูซอก
เทียบเท่าดาราระดับอินเตอร์มาเลย
ครับก็คือผมจริงๆผมแค่มีชื่อเข้าชิงแล้วก็เขาได้ดูภาพยนตร์ของเราผมดีใจแล้ว
ประกาศผลเมื่อไหร่เวียเนี่ย อืม
นะครับคือเราก็ไปแหละเราก็อยากครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะมันเป็นอีกโลกหนึ่งของผม ผมอยู่ในโลกของละครมานะครับผมก็จะมีความ ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งแต่พอผมมาเจอโลกของภาพยนตร์ซึ่งมันก็คือโลกใหม่ของผมแต่ว่ามันก็คือสายงานเดียวกันก็คือการแสดงเหมือนกันผมก็โอ้โหเฮ้ยโลกนี้มันก็น่าสนุกตื่นเต้นมีอะไรให้เราได้สัมผัสได้เจอกับกลุ่มคนหรือสังคมใหม่ๆที่เฮ้ยมันก็มันนะ ผมก็เฮ้ยดีจังเลยอ่ะที่ตัดสินใจ
เวียร์จะไปเมื่อไหร่ที่จะไปร่วมงานรับรางวัล
ไปเมื่อไหร่คะไป ทราบ
17ครับ17 มีนานะ
อืม อืม
17มีนานี้ครับ
ประกาศผลวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนคิดว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้ว น่าจะ ช่วงเย็นๆนี่แหละตามงานทั่วๆไปก็น่าจะช่วงนั้นเนาะ
อืม
หลายคน
คาดหวังไว้เยอะไหม
ผมเหรอผมก็ไปอ่ะแต่ไม่
ลุ้นไหมลุ้นไหม เออ
ได้คาดหวังเพราะว่าอย่างที่บอกคือ นักแสดงส่วนใหญ่ที่เข้าชิงด้วยเขาเป็นนักแสดงที่มากฝีมือแล้วก็เก่งกันทุกๆคน ผมก็แค่ได้เข้าไป
ร่วมเฟรม
เออ
รวมเฟรมนี่โอ้โห
ร่วม ร่วมเฟรม
พี่เวียวางแผนกับทีมงานภาพยนตร์ไหมคะว่าจะไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับไปด้วยกันกับผู้กำกับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าก็คงจะมีโปรดิวเซอร์หรืออาจจะมีผู้อำนวยการสร้าง ไปด้วยกัน ถือโอกาสว่าไปหาอะไรอร่อยๆกินกันอีกนะว่า
เวีย
ใน part ของภาพยนตร์พี่เวี
เรา
เออ
ยถือว่าเล่นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่
เออ
ไม่เกิน5เรื่องครับไม่เกิน5เรื่องก็จะมีไปแจม มีเล่น เป็นหลายๆ part มีรับเชิญแล้วก็เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องบางเรื่อง <laughs> บางเรื่องก็ไม่ได้ออกนึกออกไหมฮะ
เรื่องมันจะเป็นผลงานหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราก้าวไปทำงานอินเตอร์อย่างเต็มตัวได้ไหม
จริงๆก็ถือว่าเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งครับที่ก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวผมและทีมงานและก็ประเทศไทย
อืม
สำหรับในอนาคตมันจะไปถึงขั้นไหนเนี่ยโอ้โห ผมเตรียมพร้อม
อืม
ผมต้องเตรียมพร้อมตัวเองมากกว่าก็คือ เราได้หมดครับแต่ก็ ยังไงซะก็ตามเราก็ยังเป็นนักแสดงของช่อง7อยู่เราก็ต้องทำงานเต็มที่ของเราต่อไปแต่ถ้าเรามีโปรเจกต์ที่
มีโอกาสไปทำงาน
โอกาสโก
มันดี
อินเตอร์
อินเตอร์ไหม
น่าสนใจ ถ้าช่องโอเคทุกอย่างโอเคเราโอเคกับงานผมว่ายังไงผู้ใหญ่เขาอนุญาตอยู่แล้วเพราะว่ามันก็คือเป็นการสร้างชื่อเสียง
อืม
ของ product ของเขาก็คือผม
อืม กับรางวัลในเมืองไทยหลายคนคิดว่าปีนี้อาจจะเป็นของเวียเลยสำหรับรางวัล
เป็นปีของพี่เวีย
เออเป็นปีของเวียเลยสำหรับ
โอ้โหก็จริงๆแล้วผมโชคดีมากกว่าครับที่โอกาสมันเข้ามาได้เรื่อยๆซึ่งผมก็ ไม่ปล่อยให้มันผ่านไปอ่ะคือเราก็
อ่า
คือเราไม่ใช่ว่าเราเก่งหรืออะไรแต่ว่าเราพยายามที่จะ เฮ้ย คว้ามันมาไว้ก่อนแล้วเราทำตัวเองให้ดี อย่างภาพยนตร์เรื่องนี้เราก็ ตัดสินใจว่าเฮ้ย เราต้องเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในหลายๆอย่างเรื่องของ การงานหรืออะไรพวกเนี้ยเราก็ เหมือนเราโตขึ้นด้วยเนาะพอเราโตขึ้นเราก็แล้วคนรอบข้างเรามีแต่คนดีๆอ่ะ
เออ อืม
อย่างเรื่อง
หลายๆอย่าง
อืม
อย่างเรื่อง love scene ในเรื่อง
เออแล้วในเรื่อง
มันมีความสมจริงมากน้อยแค่ไหนค่อนข้าง
โอ้แน่นอนครับก็คืออย่างที่บอกคือเราไม่เอาแบบ
อืม
คือเราไม่เอาแบบ คือเราเอาความรู้สึก คือธรรมชาติของมนุษย์ที่รักกัน ที่จะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเนี่ยพอมันออกมาเนี่ย ผมว่ามันดูจริง มันดูไม่เฟกมันดูเป็น เหมือนผู้หญิงกับผู้ชาย
ยืนยัน
มากกว่า ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้นะว่าผู้ชายกับผู้ชาย
รักกันยังไง
ต้อง
ต้องขนาดไหน
ขนาดไหนแต่
ต้องขนาดไหนเออ
แล้วก็ไปเวิร์กช็อปมาด้วย
ผมรู้สึกว่า เวิร์กช็อปด้วยครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าณตอนนั้นเนี่ยเราเวิร์กช็อปไม่ได้เวิร์กช็อปฉากที่ถ่าย
อ่า
ในหนังเลยนะ เราเวิร์กช็อปฉากก่อนที่จะเข้าไปเริ่มในภาพยนตร์นั้นเนี่ย ตอนเด็กๆก็คงไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่พอเราโตขึ้นอะไรพวกเนี้ย มันมาเอง เพราะเราเวิร์กช็อปว่าเอ้ย ไอ้พิษ กับเชนเนี่ยมันคือคนรักกันนะมันเหมือนเป็นแฟนกันนะมันเป็น คือเชนคือผู้ชายคนเดียวที่เอ้ยพิษคือผู้ชายคนเดียวที่เชนรัก แล้วเขาก็ไม่ใช่ไปรักผู้ชายมั่วนะ
เออ
เหมือน
คือเหมือนกับว่าไม่รู้เพราะอะไรแต่เขารักผู้ชายคนนี้มาก
เหมือนได้ปลดล็อกบท
บท การแสดงของเราเลยไม่
อะไรต่างๆก็ได้ใช่
ก็
เสีย
ไหม
ผมว่ามันก็สนุกครับ มันก็คงเป็นอีกความท้าทายที่เรามีโอกาสได้เล่นแล้วก็พยายามทำมันให้ดีที่สุด ผมก็ไม่รู้นะว่าผมทำได้ดี
แค่นั้น
มากน้อยแค่ไหนก็ต้องให้คุณผู้ชมเข้าไปดู
เวอร์ชันที่เราจะดูในเมืองไทยกับต่างประเทศคือเวอร์ชันเดียวกัน
นะ18 บวกเหมือนกัน
อ่า
เวียรู้สึกยังไงกับบางคนอาจจะมองเอ้ยเวียเล่นหนังเกย์อะไรอย่างเงี้ยเวียมีอะไรอยาก
กลัวจะเป็นภาพ
ผมว่ามันต้องเป็นภาพที่ดี
อ่า
คนต้องมองในมุมที่ดีมากกว่า
เออ
เพราะว่า อะไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเฮ้ย เกย์อะ เกย์ก็คือเท่าเทียมเรา
อ่า
แล้วพอได้เล่นเกย์นั่นแสดงว่า เวียร์แม่งมันต้องตั้งใจเล่นให้ออกมาดีที่สุด
อ่า
ใช่ไหมเราอยากรู้ว่าพอเวียร์มารับบทเป็นเกย์อะ เวียร์ทำได้ดีแค่ไหน แต่มันไม่ได้เป็นภาพลักษณ์ว่าเวียร์ต้องเป็นเกย์หรืออะไร เพราะว่า นั่นคือคุณมองว่ามันเป็นภาพลบสิ
อ่า
คือทุกเพศทุกวัยอ่ะมันมีความสวยงาม แตกต่างกันไป ผู้ชายสวยงามแบบหนึ่งผู้หญิงสวยงามแบบหนึ่ง เกย์หรือกระเทยสวยงามอีกแบบหนึ่งผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นผู้ชาย ผมจะดีเด่นกว่าคนที่เป็นเกย์หรือเป็นผู้หญิงนะเพราะเราเนี่ยเท่าเทียมกัน
จะทำเลยอ่ะรักเวียเลยเนี่ย
ครับ
พี่เวียคะขออนุญาตนิดนึงน้องมีแซวไหมคะเบลล่ามีแซว
เรื่องนี้
โอ้เขาบอกว่า
เออ
เห็น teaser แล้ว
เขาอยาก
เออแต่เขาได้ดูฉาก love scene เนี่ย
เขาไม่แซวเลยเลยครับเขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าพี่เวียเนี่ยพัฒนาไปถึงไหน
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าการแสดงแบบเนี้ย มันต้องเวิร์กช็อปนะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะไปเล่นเล่นได้ผมพี่เวิร์กช็อปมาก เวิร์กช็อปเยอะมากแล้ว
มีเล่าประสบการณ์ในการเวิร์กช็อป
เล่าครับว่าเนี่ยเพราะจริงๆน้องก็รู้จักกับพี่โออยู่แล้ว เคยร่วมงานกันเล่นละครด้วยกันนี่ก็เล่าฟังนี้เล่นแบบพี่โอนะ
อือหือ
สนุก เธอต้องไปดู <laughs> บอกเงี้ยต้องไปดูห้ามพลาดห้ามพลาดจะบอกว่าเธอต้องกรี๊ดแน่นอน
ชวนน้องแล้ว
เออ
ชวนน้องให้มาดูแล้ว
เขาชวนมาดู
เขาบอกว่าเขาจะมาดูให้ได้ตั้งแต่บอกว่าผมเล่นแล้ว
อ๋อ โอเคถามถึงเรื่องปีใหม่อ่ะ
พี่เวียขอค่ะ
ครับ
ที่ไปทานข้าวกับคุณแม่น้อง
ก็ตามที่บอกไว้ว่าจะไปนะครับก็คือก็เราก็หาเวลาจนลงตัวว่าเฮ้ยเราว่างตรงกันพอดีก็ไปทานข้าวกันง่ายๆเลยครับ
เป็นไงบ้างคะวันนั้น
โอ้ดีครับ
คุณแม่มีฝาก
อาหารก็ถูกปาก
คุณแม่มีฝากฝังอะไร
คุณแม่มีฝากอะไร
อ๋อไม่คุณแม่ก็คือจริงๆ แม่เป็นคนเลือกอาหารครับ
อืม
อยากกินเป็ดครับ อยากกินอกเป็ด ร้านไหนดีวะอกเป็ดอร่อยอร่อยก็ให้น้องช่วยหาให้ก็เลยได้ไปนั่งทานกันก็พูดคุยกันจริงๆก็คุยกันปกติเลยครับเหมือนผมก็เป็นแบบ เหมือนผมเป็นลูกชายอ่ะก็คุยกันปกติไม่มีอะไรก็แบบถามว่าแบบ ปีนี้มีงานเหนื่อยไหมเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาแล้วแบบช่วงนี้ถ่ายละครหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้ถามแล้วก็เรื่องสุขภาพทั่วๆไป
แสดงว่าฝากเนื้อฝากตัวคุณแม่แล้วเนาะ
โอ้โห
เจอกันหลายครั้งด้วย
ผมเจอกันบ่อยแล้วก็ ผมก็เข้าตามประตูครับ
อ่า
คือยังไงผู้ใหญ่ต้องเห็นตลอด
ก็ตามประตู
เข้าตามประตูเข้าตามตรอกออกตามประตู
ครับผมนั่นแหละฮะ
เออ
เข้าตามตรอกออกตามประตูนะครับ
โอเค
เออ
ทุกคนต้องทำอย่างนั้นนะครับ
รับงานพรีเซนเตอร์คู่กันด้วย
ใช่ครับก็เดี๋ยวยังไงฝากพี่ๆทุกคนเนาะวันที่19เจอกัน
อืม นะ
ครับผมฝากด้วยครับ
โอเค